เปิดฤดูกาลมาใครน่าลุ้น เอ็ม ไอ พี ครับ
อืม เอ็มไอพี
เอ็ม ไอพี
เหรอ
เอ็ม ไอ พี ตอนนี้เหรอ
โอเค ถ้า mainstream ก็เจเลนจอห์นสัน
อืม
หนึ่งแล้วแน่ๆ อ่ะออสตินรีฟ
อ่า โอ้ออสตินรีฟน่าสนใจ
ไม่อัพเดียก็แต่พอแลนด์มึงต้องดีกว่านี้หน่อยวะไอ้
ใช่ใช่
เหี้ยพอแลนด์
ผลงานพอร์ตแลนด์ไม่ค่อย ไม่ค่อยไฉไลเท่าไหร่
เออ อ่ะดูเลนนะ
ริ เฮ้ยดูเลนน่าสนใจริชเชปเพิร์ด
ก็ก็ไม่แย่นะ ก็ไม่แย่ แต่ว่ามีดีกว่านี้เยอะ
สำหรับผมนะ
เออ
ผมไม่รู้นะมันเต็งอะไรกันยังไง แต่สำหรับผมนะ ผมให้นิเคลอเล็กซานเดอร์วอลเกอร์
ก็เฮียแล้วนี่คีตอนอยู่บู๊มันก็โหดอยู่แล้วเว้ย
แต่มันไม่ระดับ ยี่สิบสามสิบ แต้มเท่านี้ไงพี่ นึกออกไหม คือตอนอยู่วูฟอะโอเค usage rate มันมันไปหนักที่แอนแมคแดเนียลอะไรพวกนั้นเยอะ แต่พอมันมาอยู่ฮอคอะแม่งเป็นเบอร์สองเลยนะเว้ย พอเทรยังเจ็บอะทุกวันนี้แม่งแบบสามสิบกว่าแต้มห้าหกเกมหลังสุดแม่งแบบซัดเลขสามขึ้นหมดอะผมว่าถ้าแบบว่าถ้ามัน keep pace นี้ได้ไปจนแบบจนท้ายฤดูกาลอะ
อืม มีลุ้น
โอ้โหยิ่งกว่ามีลุ้นอีกครับ ผมว่าเผลอๆเต็ง
เอ็ม ไอ พี
เออ เอ็ม ไอ พี เลยอะ
ได้ออร่าจากญาติไง แกไปญาติกับ เอส จี เอ
เออ แกเป็นญาติไอ้นามสกุลอเล็กซานเดอร์
โหและและถ้าเฮีย เอส จี เอ ได้ เอ็ม วี พี แล้วก็
นิเคียวเอ็มไอพี
นี่คิวได้ เอ็มไอพี โอ้โห ตระกูลนี้
กูนี้แม่งช่ำๆ
นะครับ
ครับ